ทุกๆเช้า ต้น รปภหนุ่มผู้เงียบขรึมและจริงใจ จะประจำอยู่ที่ป้อมหน้าประตูโรงงาน ฝั่งตรงข้ามคือร้านส้มตำของแอน แม่ค้าสาวสวย ขยัน เน่ง เพื่อนรปภของต้น เป็นคนอารมณ์ดี พูดเก่ง ขี้แซว ยืนกินลูกชิ้นแล้วหันมาแซวเสียงดัง มึงจะมองเขาจนไก่ย่างสุกข้ามฝันเลยไม่ว่าต้น ต้นได้แต่ยิ้มไม่กล้าเถียง พีทหนุ่มออฟฟิศโรงงาน แต่งตัวดี พูดเพราะ นิสัยเจ้าชู้ เดินมาที่ร้านแอน พีทตำปูปลาร้าเผ็ดๆหน่อยครับ คนทำก็เผ็ดเหมือนกันนะ ในอีกมุมหนึ่ง ต้นมองอยู่จากป้อม มองทั้งสองคนยิ้มให้กัน หัวใจเขาเหมือนถูกบีบเบาๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ เย็นวันหนึ่ง ต้นเห็นแอนนั่งกินข้าวร้านข้างทางกับพีท เธอยิ้ม หัวเราะเหมือนคนกำลังตกหลุมรัก แต่ไม่นาน มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา ออน ภรรยาของพีท เดินมาด้วยสายตาเดือดดาล ออน ตะโกนลั่น นี่เหรอที่บอกว่าประชุม นี่เมียแกนะพีท แอนชะงักน้ำตาซึม พีทอ้ำอึ้งพยายามปฏิเสธ ออนชี้หน้าด่าแอนด้วยถ้อยคำที่รุนแรง บรรยากาศตึงเครียด คนมองกันเต็มร้าน แล้วต้นก็เดินเข้ามา ต้น พูดเบาแต่หนักแน่น ขอโทษครับ เรื่องแบบนี้ควรคุยกันที่อื่นนะครับ คนอื่นเขากินข้าวอยู่ บรรยากาศสงบลง ต้นพาแอนออกมาอย่างสุภาพ แล้วขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ระหว่างทางไม่มีคำพูดใด มีแต่เสียงสะอื้นของเธอเบาๆ จนถึงหน้าบ้าน เธอหันมา แอน น้ำเสียงสั่น ขอบคุณนะคะ เช้าวันถัดมา ต้นมาทำงานสาย หัวหน้าชัย หัวหน้ารปภ เดินมาแบบไม่พอใจ หัวหน้าชัย เมื่อคืนไปไหนมา หาเรื่องให้หักเงินใช่ไหมต้น ต้นอึกอักเล็กน้อย ต้น ไปเฝ้าแฟนผมมาครับ เหน่งเพื่อนรปภที่ยืนฟังอยู่ถึงกับทำหน้าช็อก เหน่ง แฟน มึงไปมีแฟนตอนไหนวะ กูพลาดข่าววงในได้ไงเนี่ย แต่แอนที่ได้ยินกลับยิ้มมุมปากบางๆ ขณะกำลังจัดถุงข้าวให้ลูกค้า หัวหน้าชัย สั่งต้นดันพื้น ยี่สิบ ครั้งเป็นการทำโทษ พร้อมกล่าวตักเตือน แอนได้แต่ยืนมองด้วยความเห็นใจ ช่วงพักเที่ยง ข้าวกล่องถูกวางไว้ตรงป้อม พร้อมโน้ตเขียนว่าสำหรับคนที่ไม่พูด แต่ช่วยหนูไว้ ขอบคุณค่ะ ต้นยิ้มออกเล็กน้อย หัวใจที่เคยเงียบ เหมือนจะเริ่มเต้นอีกครั้ง เย็นวันหนึ่ง แอนเข้าไปช่วยงานทำความสะอาดในออฟฟิศ แล้วพีทก็เดินเข้ามาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีรอยยิ้มอบอุ่น มีเพียงคำพูดล้ำเส้น และสายตาที่ไม่น่าไว้ใจ พีทคิดถึงส้มตำฝีมือเธอจังเลย แต่ที่คิดถึงมากกว่า คือคนทำ แอนถอย แต่พีทก้าวตาม มือเขายื่นมาใกล้เกินควร เสียงเปิดประตูดังขึ้น ต้นเดินเข้ามาเงียบๆ แววตาเย็นชาแต่จริงจัง ต้น หยุดครับ พีทชะงัก เงียบ เห็นท่าทีไม่ดี รีบเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร แอนยืนอึ้ง หัวใจเต้นแรง น้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่า คนที่เธอมองข้ามมาตลอด กลับเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างเธอในเวลาที่แย่ที่สุด ฝนตกโปรยปลายตอนเลิกงาน ต้นเดินออกจากป้อม ชุดเปียกโชก แล้วเขาก็เห็นเธอยืนรออยู่หน้าป้อม ในมือมีร่มคันเล็กๆ แอนพูดเบาๆ เมื่อก่อนหนูไม่เคยมองพี่เลย แต่วันที่หนูล้ม คนที่ยืนข้างหนู ไม่เคยเป็นใครอื่นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่อยู่ตรงนี้มาตลอด ต้นรับร่ม ไม่พูดอะไร เพียงเดินข้างแอนกลับบ้าน กลางสายฝนที่พรำลงมาไม่หยุด จบบริบูรณ์ ละครเรื่องนี้มีชื่อว่า รปภคนหัวใจหล่อ